อยากให้อาจารย์ลองวิเคราะห์ดูว่าถ้าเผื่อเราเห็นบรรยากาศแบบนี้มันไม่หวือหวาฮือฮาอย่างที่เราคาดว่าโอ้ยคุณทักษิณกลับมาครั้งนี้อุตส่าห์แบบโอ้ยคนที่แบบทั่วไปเนี่ยนะก่อนเลือกตั้งเนี่ยบอกเลือกให้แลนด์สไลด์ทักษิณจะปิ๊กบ้านอะไรเนี่ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วมันกลับมาเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์คิดว่าอนาคตของพรรคเพื่อไทย ในเชียงใหม่และทั่วประเทศจะเป็นยังไงฮะ
คือมันต้องถามก่อน ว่าไอ้การทรุดลง มาแบบนี้นะ ไม่ได้เป็นขวัญใจของ คนเชียงใหม่เหมือนเมื่อก่อนนี้เพราะอะไร สาเหตุก็น่าจะเป็นไอ้ อะไรนะ
ข้ามขั้วเนี่ยนะฮะ
ไอ้ก้ามขั้วหรือว่าไอ้อะไรเชนของคุณนะ short change ฮะของคนเนี้ยนะ
<laughs> ช็อตเชง ค่ะ ค่ะ
มันทำให้คน รู้สึกว่า ไม่เป็นไปตามอุดมคติของเขา
อืมค่ะอืม
เอาพูดกันตรงๆ คนจะทำอย่างนี้ได้ น่าจะเรียกว่าขาดอุดมการณ์
อืมค่ะ
นะซึ่งเราก็ไม่เคยคิดว่าคนไทยเนี่ยจะมีอุดมการณ์ขนาดนี้
อืม
เรื่องอย่างนี้บางที หลังเลือกตั้งแล้ว กับก่อนเลือกตั้งในการพูดของคนกับการกระทำของคนอาจจะไม่เหมือนกันเราเห็นกันมาตลอด
ค่ะ
แต่หนนี้เนี่ยมันเห็นพิษสง ของ
การ
การกระทำด้วย
ตบัดสัตว์ แต่รุ่นอาจารย์เนี่ยแปลว่าสมัยก่อนนี้ถ้าเผื่อว่านักการเมืองสัญญาอะไรไว้เนี่ย
ตรงนี้ เก็บใส่ลิ้นชักนะ หลังจากเลือกตั้งเสร็จ
พอถึงมาเป็นรัฐบาลหลังเลือกตั้งไม่ทำก็ไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครทวงถามแต่ตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้เขาถ้าเผื่อไปสัญญาไว้แล้วบอกว่าเป็นไปเพื่อการหาเสียง
ครับ
<laughs> เพื่อการโฆษณาเท่านั้นเนี่ยประชาชนเขาไม่ยอมอันนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ได้ทำตามอุดมการณ์ไม่ได้ทำตามสิ่งที่ได้สัญญาไว้กับประชาชน
ไม่ แต่ไม่แน่นะ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่อยากออกมาเพราะ ไม่อยากได้ ฝุ่น F
PM 2.5
R P R อย่างนี้ก็ได้
อุ้ยเชียงใหม่เยอะมาก
คราวนี้มันจะพิสูจน์กันไง สาเหตุนี้ก็เพราะเหตุว่า ไอ้สิ่งที่พูดอย่างนี้ก็เพราะเหตุว่า ต้นปีหน้าเนี่ยมันจะมีการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น
ค่ะเริ่มจากอบจ.ก่อน
เริ่มจากอบจ.ก่อน
อืมฮึ
นะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ย เชียงใหม่นี่ก็ต้องถือว่าแม้จะเป็นเมืองที่เป็นหัวใจของพรรคเพื่อไทยก็จริงอ่ะ
ค่ะ
แต่ มีผู้ท้าทายอยู่ตลอดเหมือนกัน
ก็สสนี่โดนตีแตกไป7ที่แล้วอาจารย์
ครับ
มันก็เกือบทั้งจังหวัดแล้วนะคะเพราะจังหวัดเนี่ย10ที่
อ่าอ่า อืม
โดนก้าวไกลตีแตกไป7แล้วมันก็มีโอกาสนะคะที่เขาจะทะลวงไปถึงเป็นพ่อเมืองคือนายกอบจ.เลย
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็คือกระแส ที่คนมีความรู้สึกว่าพรรคก้าวไกลกำลังถูกกระทำอาจารย์ อันนี้แหละมันเป็นกระแสที่อาจจะไปหนุนในเรื่องของการเลือกตั้งต่อๆไปได้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ